สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวบอทอกับนาเดียเช่นเคยค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ วันนี้นาเดียจะพาทุกคนไปรีวิวด้วยกัน สอง แผนกค่ะ จะมีแผนกช่างบำรุงนะคะ และแผนกเทคโนโลยีการไฟฟ้าค่ะ ค่ะสำหรับแผนกแรกนะคะ จะพาทุกคนไปรีวิวแผนกช่างบำรุงค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าบรรยากาศการเรียนการสอนของแผนกนี้จะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะ
เพราะว่าจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพได้หลายอย่างครับ อาทิเช่นไปเรียนต่อวิศวะก็ได้และก็ครูช่างก็ได้ครับ
ได้เรียนเกี่ยวกับยนต์กลเชื่อมไฟฟ้าครับ และส่วนมากได้ซ่อมบำรุงเครื่องกลึงและเครื่องยนต์ที่ชำรุดครับ
รู้สึกสบายใจดีครับ อาจารย์ก็เป็นกันเองครับ เพื่อนๆก็น่ารักเป็นกันเองครับ
อยากให้น้องๆลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูครับ มาเรียนกันเยอะๆนะครับ
ส่วนตัวผมชอบเอ่อเกี่ยวกับไฟฟ้าอยู่แล้วครับ แล้วก็เอ่อที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องเอ่อการสอนเกี่ยวกับอาชีพอะครับ ก็เลยเลือกมาเรียนที่นี่แล้วก็เลือกมาเรียนแผนกไฟฟ้าเพื่อจะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตครับ
ระบบไฟฟ้าครับผมแอร์และ พี แอล ซี และระบบต่างๆของไฟฟ้าครับผม
ก็อยากจะชวนน้องๆทุกคนนะคะเข้ามาเรียนไฟฟ้าเพราะว่าไฟฟ้ามีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยค่ะมีเรื่องตื่นเต้นและเรื่องสนุกมากมายเลยค่ะอยากให้น้องๆเข้ามาเรียนจริงๆค่ะ
ว้าวสำหรับสองแผนกนี้น่าเรียนมากๆกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ค่ะสำหรับ อี พี หน้า อี พี สุดท้ายนะคะนาเดียจะพาทุกคนไปรีวิวแผนกไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ